Believe the time is ours forever, and I always be here, forever till the end.
เมคโครซิตี้แอคเตอร์ Hibiya ครับกับ การสอนการใช้โปรแกรมนะ หรือช่วงโปรแกรมน่ารู้นั่นเองนะ โอเคก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการเนี่ย เปลี่ยนไอคอนโฟลเดอร์แบบเราอยากได้รูปนิชิโคเนี่ย เราต้อง ส่วนใหญ่คนเขาจะทำกันในการกด property อ่า custom size นะ choose icon นั้นแต่คือมันสามารถเปลี่ยนไอคอนได้ก็จริงนะ แต่มันจะเปลี่ยนได้แค่ไอคอนเดียวนะ ไม่สามารถเปลี่ยนทั้งหมดได้นะ แล้วเวลาเรา เรียก new folder นะก็จะเป็นรูปโฟลเดอร์อันดังเดิมแต่ของเรานี่ พอเรียกเซตมาใหม่นะมันก็จะเป็นรูปไอคอนอย่างนี้เลยนะโอเค ก็เดี๋ยวถามว่าเราทำได้ยังไงนะเราใช้อะไรหรือเปล่านะแล้วก็ใช้โปรแกรมนี่แหละ ถามว่าใช้โปรแกรมอะไรนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยนะ ซึ่ง โปรแกรมที่ผมใช้นี่จะเป็น Icon Packer นะ คือโปรแกรมที่สามารถเซตไอคอนเป็นแพ็คได้นะ นั่นเองนะ ซึ่ง อ่ะอุ้ยกำเออโทษโทษโทษ เผลอ ลืมลืมอ่ะก็ให้กดดาวน์โหลด now ตรงนี้นะปุ๊บเป็นการดาวน์โหลดนะ แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะ แล้วสมมุติใครโหลดเสร็จแล้วนะ ก็ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะ อ่านี่นะ เนี่ยเนี่ยมันจะออกมาเป็นไฟล์ประมาณเนี้ย อ่า นี่คือผมโหลดไว้แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปคลิกเข้าไป เลือก install next แล้วก็อ่านี่ก็ next นะ แต่ผมไม่แล้ว เพราะผมติดตั้งไปแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะไปทับซ้ำโอเค พอได้เสร็จแล้วนะเราจะได้ไอคอนนี้มานะ คือไอคอนที่ คือไอคอนแพ็กเกจแพ็คเกอร์อืมแพ็กเกจเลยไอคอนแพ็คเกอร์นะได้มา ก็เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปปุ๊บ อันนี้หลายคนคงจะงงนะ อันนี้คือเขา สนับสนุนในการซื้อของแท้นะ ก็ตามราคานี้แหละ อ่าถ้าเกิดเรากด continue ไปเลยนะ แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม look fail นะ คือการมองหาพวกโฟลเดอร์ต่างๆ อะไรมากมาย เราไม่ต้องสนใจเราเข้ามาที่ไอคอนและ cursor นะ ตรงนี้ นะนะตรงนี้เลยนะเนี่ย คลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า สมมุติ เราอยากเซตโฟลเดอร์ อ่า เราอยากเซตโฟลเดอร์ใช่ไหม นี่ ตอนแรกสมมติโฟลเดอร์เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเลย อ่า แล้วเนี่ย คือถามว่าผมเซตนิชิโคยังไงนะ ก็ อ่า เดี๋ยวเอางี้ก่อน เราหาไอคอนกันก่อน สมมุติว่า อยากได้ไอคอนนิชิโคอันใหม่ อันเก่ามันไม่เก๋อ่ะ อ่า ก็คลิกเข้าไป อืมสมเออสมมุติอันนี้ถูกใจ ก็คลิกเข้าไป อืม คลิกเข้าเว็บก่อน แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บ แล้วกด save นะ save ไว้ตรงไหนก็ได้นะ ช่างมัน อ่า พอเสร็จแล้วเราจะได้ไอคอนที่ซิโคมาแล้วนะ ก็กด กดมาทางด้านซ้ายตรงนี้นะ จะเห็นว่า change this icon นะ การเลือกไอคอนนั่นเองนะ นี่เราก็จะได้เจอไอคอนตัวนี้มาปุ๊บ แล้วก็คลิกเข้าไปปั๊บ เรียบร้อยนะ ก็ ก็ก็เปลี่ยนให้หมดเลยก็ได้นะ ปุ๊บ นี่เราเปลี่ยน double click แล้วก็เปลี่ยนนะ ไม่ต้องมากด choose icon แล้วก็เปลี่ยนนะ ไม่จำเป็นนะ กดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บให้หมดเลย เรียบร้อย กด apply change อันนี้เขาถามว่าอะไร อันนี้ก็คือการเปลี่ยนไอคอนนะ เราไม่ต้องอัปเดตอะไรหรืออะไรนะ กดโอเคไปเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็กำลังประมวลผลอยู่นะ รอสักแป๊บหนึ่ง อืม ถ้าใครคอมช้าต้องรอนานนะ โอเค พอเสร็จแล้วนะ ปึ๊บ เราก็จะได้ไอคอนมาประมาณนี้นะ อ่า ถามว่าทำไมไอคอนยังไม่อยู่นะ ไม่เป็นไร กด refresh หนึ่งที ปั๊บ อ่า เอ้ย ลืมไป อ๋อ ใช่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  อันนี้คือต้อง คือเราเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าไอคอนนี้คือเราเซตไว้แล้ว อันนี้คือเราไป เอาว่า set property ไว้ไง อ่า แต่แต่ไอพวกนี้คือเราไม่ได้เซตอะไรไว้ แล้วเราไปเปลี่ยนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ สมมุติไหนลองเราเรียกโฟลเดอร์มาสิ อ่า โฟลเดอร์ ปุ๊บ นี่ อ่า เราก็จะได้โฟลเดอร์มา แล้วนะเรียบร้อย โอเคนะ ก็สำหรับใครที่ ใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะก็ไปหาโหลดเอากันได้นะ เดี๋ยวส่วนลิงก์ก็จะแปะไว้ให้แล้วกันนะ หรือจะไปหาโหลดเอาเองก็ได้นะ แล้วแต่นี่ก็เรื่องของคุณนะ โอเค ไงก็สำหรับคลิปนี้ก็สัญญาณบ๊ายบายนะ หวังว่าจะเป็นความรู้กับทุกคนนะ โอเค